ทักทายสวัสดีจ้าทุกคนค่ะ มื้อนี้กะพาสาวน้อยนูนกูดมารายงานตัวนำนะคะ หลังจากที่เราพังห้องไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ มื้อนี้หลังจากเลิกงานมา ออนกะเซาเมื่อยเล่นนำอันนะ สาวน้อยนูนกูดเสร็จแล้ว เมี้ยนห้องอิหยังเสร็จแล้ว ออนก็จะมาทำแนวกินกินแลงนะคะ มื้อนี้ก็จะได้เป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกนะคะทุกคน ปลาดุกหว่างหนึ่งนั่นออนกะมาทำการล้างทำความสะอาดนะคะ พอล้างไอ้ปลาดุกอิหยังเสร็จแล้ว ออนกะจะเอาหน่อไม้ส้มที่ผู้เฒ่าส่งมาให้แต่บ้านนะคะ มื้อนี้จะเฮ็ดเป็นสองขวดเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ขวดบ่ใหญ่ดอกหว่า แต่ว่าก็เฮ็ดไว้เพื่อกินมื้ออื่นตอนเที่ยงนำนะคะ ตอนนี้กะทำการล้างหน่อไม้ส้มนะคะ ออนก็จะล้างปั้นน้ำอันความส้มความเค็มมันออกจักสองน้ำนะคะทุกคน พอเราล้างเสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องนะคะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาตั้งหม้อกันเลยค่ะ การเฮ็ดกับข้าวสไตล์ออนอุมากะ สูตรมั่วซั่วนะคะ การทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวเนาะทุกคน ออนก็เอาหน่อไม้ลงไปไอ้อันผัดก่อนนะคะ ผัดใส่อันเครื่องหั่นล่ะค่ะ ใส่บักพริกกับไอ้อันตะไคร้นะคะทุกคน พอผัดแล้วออนก็จะเอาน้ำมาเติม เติมลงไปมันไอ้อัน เฮากะเอาล่ะค่ะทุกคน กะว่าพอดีเฮาล่ะค่ะ ออนก็จะต้มหน่อไม้ส้มไปก่อนนะคะ ให้หน่อไม้ส้มสุกก่อน พอหน่อไม้ส้มสุกน้ำเดือดฟุดๆแล้ว ออนก็จะเอาปลาลงนะคะ ปลาลงแล้วออนก็จะบ่คนเด้ทุกคน ก็ปิดหม้อไว้ปลาสุกเนาะ พอปลาสุกแล้วก็มาทำการปรุงกันเลยค่ะ การปรุงก็บ่มีหยังหลาย ก็ใส่ผงนัว เกลือ แล้วก็น้ำปลาแค่นี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าออนว่าออนลืมใส่ปลาแดก ออนก็ว่าออนลืมหยัง ออนลืมใส่ปลาแดกนะคะ พอใส่ครบแล้วก็ซิมเบิ่งนะคะ แซ่บนัวกะตามรสชาติที่เฮากินเลยค่ะ ตบท้ายด้วยลูกโดด แล้วก็คุณอีตู่ที่เราแช่เย็นไว้นะคะ ไปบัดนี้ไปกินกันทุกคน มื้อนี้ก็จะมีแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกกับไอ้อันนะ ทอดหมูนะคะ ทอดหมูกับอันนะ ทอดไส้หมูจ้า มาทุกคนมากินนำกัน อยากจะบอกว่าแซ่บนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินเมนูนี้นานมากแล้วค่ะ หิวนำบ่คะ นี่ล่ะค่ะ ฮ้อนๆ ควันห่วยๆ อันดับแรกเราก็กินหน่อไม้ส้มกินปลาไปเลยค่ะ นี่หมูทอดก็อร่อยนะคะ ผู้ชายเฮ็ดเนาะหมูทอดเนี่ย ออนก็เฮ็ดแต่แกงหน่อไม้ส้มนะคะ คลิปวิดีโอนี้ออนก็ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีจ้า